ราคากันนะว่าจะเหลือ หมื่นสองพัน ได้ไหมนะสำหรับแคมเปญนี้นะคะ แคมเปญนี้จัดแค่ ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตัวเองเริ่มต้นเที่ยงคืนนี้ แต่คูปองไม่ได้อยู่ทั้งวันค่ะ คูปองแจกมาเที่ยงคืนจะหมดประมาณเที่ยงคืน ยี่สิบ อย่างเงี้ยค่ะ ต้องรีบนิดนึงนะคะ ตู้เย็นหลังใหญ่วันนี้มีให้เลือกทั้งสองยี่ห้อเลยนะ ตัวขวามือของเพื่อนๆนะคะ ตัวนี้คือ LG พูดผิด LG ค่ะ LG สิบแปดจุดสาม คิว นะคะ นี่คือ tcl ยี่สิบสองจุดสาม คิว สูงเท่ากันสังเกตนะ ความกว้างใกล้เคียงกันมาก เก้าสิบเอ็ด เซน เก้าสิบสอง เซน ความสูงพอๆกันเลย ห่างกันแค่เซนเดียว ต่างกันตรงความลึกทุกคน ตัวของ tcl จะลึกมากนะคะ ลึกมาก ความจุเขาจะมากขึ้นกว่าตัวนู้นอีก สี่ คิว เลยทีเดียวนะคะ ดูโดยรวมแล้วคือสวยทั้งคู่ ประหยัดไฟเบอร์ห้า แบบ สอง ดาวทั้งคู่ด้วยนะคะ วันนี้ใครจะแบบอยากได้ตู้เย็นหลังใหญ่นะ แอมมีให้เลือก สอง ยี่ห้อ โอ้ แล้วบอกได้เลยว่าหลาย ๆ ท่านอยากได้ตัวที่เป็น